สวัสดีครับผมยศวัฒน์ภูระเลิศกุลนะครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วสัตหีบนะครับ ติดตามคุณครูแล้วก็ดูดูหลาย ๆ ที่นะครับ คืออยากมาเพิ่มเติมแนวทางการพูดแนวทางบุคลิก ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ที่ทำอยู่เนี่ย มันดีหรือเปล่าแล้วมาเติมเต็มครับผมเห็นบรรยากาศในการสอนของของอาจารย์นะครับสนุกดีอะไรเงี้ยแล้วผมก็ขึ้นเวทีมาหลาย ๆ เวทีทุกอย่างไปบรรยายอะไรก็มีแต่ก็อยากมาเติมเต็มว่า เรา เราเราดีพอหรือยังอะไรเงี้ยครับผมเรียนทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับนำเกร็ดเล็กต่างๆ ที่ที่เราไม่มีไปปรับใช้นะครับ เรื่องเรื่องบางทีบุคลิกต่างๆอะไรเงี้ยครับ เราคิดว่าเราโอเคแล้วมันก็ยังไม่โอเค แต่ละคนมันก็มาปรับเปลี่ยนกับกับพี่ๆที่มาร่วมอบรมด้วยเขาก็มีเกร็ดต่างๆ แล้วก็ของ ของอาจารย์นะครับ ก็ก็มีแนวทางนะครับครูแพรวก็จะมีบุคลิกของของคุณครูเราก็เอาเอาดึงมาใช้นะครับ เป็นแนวทางที่เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปครับคราวนี้ผมคิดว่าผมก็ดูมาเยอะนะครับ แล้วผมก็เป็นเป็นคนพูดเก่งเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าเรื่องมาที่นี่ก็คงไม่ผิดหวังนะครับ กับคลาสในการสอนของของครูแพรวตรงนี้นะครับ ลองมาดูครับมันไม่มีอะไรที่ที่จะเสมอเสมอไป เราต้องเติมเต็มตลอด แล้วลองมาพิสูจน์ดูนะว่า มันได้จริง ๆ ครับนะฮะไม่มีอะไรที่ไม่ได้ครับผม